สวัสดีค่ะ วันนี้ ปุยพาเพื่อนๆมาดู แอปเปิ้ลนะคะ นี่ค่ะ แอปเปิ้ล ดกๆเลยค่ะทุกคน วันนี้ ปุยพามาชม ต้นแอปเปิ้ลกับลูกแอปเปิ้ลนะคะนี่ บรรยากาศ บ้านๆมาฝากนะคะ เดินชมต้นไม้ ต้นแอปเปิลนี่แหละค่ะ ลูกดกมากเพื่อนๆ นี่ค่ะ แอปเปิลนะคะกำลังพอกินเลยเนี่ย กำลัง จิ้มแจ่วอร่อยเลย จิ้มน้ำปลาหวานอร่อยเลยนะคะ ต้นแอปเปิลเขาก็ ต้นแค่นี้ค่ะ แต่ลูกดกมาก นี่ค่ะแถวๆบ้านค่ะทุกคน นี่ค่ะ ฤดูนี้ก็เป็นฤดูผลไม้นะคะ ผลไม้ป่า แอปเปิลออก ผลไม้ป่าออกนะคะ นี่ก็เป็นแอปเปิลค่ะ วันนี้ได้มีโอกาส เดินชมเดินเที่ยวแล้วได้มีโอกาส เอาต้นแอปเปิลเอาผลแอปเปิลที่ กำลังเจริญเติบโต มาให้เพื่อนๆ ได้ชมกันค่ะ สำหรับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ เอาแอปเปิล มาให้เพื่อนๆพี่น้องๆได้ชมกัน ต้นแอปเปิลมีลักษณะเช่นนี้หรือ นะคะ เนี่ยก็เป็น ลูกที่กำลัง กินเปรี้ยวเลยใครอยากเปรี้ยว ก็กำลังพอดีเลยนะนี่ นะคะเนี่ย ดู ออกมาก็ จะอมแดงอมเขียวแบบนี้นะคะ นี่ แต่ว่าถ้าปลูก ทั่วไปตาม สวนสาธารณะหรือตามถนนหนทางก็จะ ต้องระวังนิดนึงอาจจะมีแมง นะคะ ในการเก็บลูกแอปเปิลไปกินนะคะ วันนี้เราก็ มาชม ง่ายๆเลยค่ะ ลูกแอปเปิลค่ะ น่ากินเนาะ ได้ พริกน้ำปลาหวานก็คงจะดีนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เอา ต้นแอปเปิล ดกมาฝากนะคะ ต้นเล็กแต่ว่าลูกดกมากนะคะ แล้วก็ มีทั้งลูกสวยลูกไม่สวยเพราะว่า เขาปลูกไว้ตาม ถนนหนทางนะคะ แล้วก็ ไม่ได้รักษาเหมือนที่เขา เก็บขายนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ ลูกสวยๆงามๆเก็บไปกิน กับ พริก เกลือกับน้ำปลาหวานนะคะ สำหรับคลิปนี้ปุ๋ยก็ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน